แล้วเหรอ
ตอนนี้เลิกแล้ว
อ๋อแต่ก่อนมีเยอะนะอบตพี่
ครับ อย่างม้าศึกก็ ไปเป็นทหารครับจะไปสอบนายสิบ
อ๋อไอ้สูงๆอ่ะนะ
ใช่ครับม้าศึกเล็ก
สุดท้ายก็เหลือสองคนเนี่ยเหรอ
มาศึกเล็กขาวๆสูง
ใช่ใช่ครับ
มันมีอะไรอีกตัวเล็กๆอ่ะที่เด็กๆอ่ะ
ชูพงษ์เล็ก
เออไปไหนละ
ก็เลิกเหมือนกันครับ
โอ้เหลือสองคน
ครับผม <laughs>
อ่ะ สวัสดีครับน้องชายแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมพิชิตชัยม.สุประเสริฐครับ
พิชิตชัยมสุประเสริฐทำไมไม่ใช้สีเสื้อเหมือนสุริยันเล็กอ่ะ
ครับผม อ๋อคน
ผู้สนับสนุนคนละคน
ใช่ครับใช่ครับ
มสุประเสริฐนี้ของใคร
ม.สุประเสริฐของไอ้อธิบดีกรมโยธาครับ
อ๋อ
อ๋อของรุ่นท่านรองอันนี้อธิบดี
ใช่ครับ ครับผม
แต่ว่าก็ซ้อมที่เดียวกัน
ใช่ครับผม
มาซ้อมที่พอเสนน้อยกี่เดือนแล้วกี่ไฟละ
ก็ไฟต์หนึ่งครับผมที่ต่อยกับเพชรแปดริ้ว ครับ
ชนะไหม
ชนะครับผม
น้าน็อกไหมพี่
อ๋อ
ชนะน็อกยก3ครับ
มันจะมีช่วงหนึ่งก่อนหน้านี้พิชิตชัยนี่ฟอร์มตกลงไปเลย
<laughs> ใช่ครับ
จำได้ไหมแพ้กี่ไฟ
ใช่ครับ 4ไฟต์ครับ
สี่ไฟติด
ที่ โควิดมาครั้งแรก
ครับ
ครับก็แพ้สี่ไฟต์ติดเลย
แพ้ใครจำได้ไหมจำได้บ้างไหม
ก็มี ไอ
เอาที่จำได้ก็ได้
้
หรือว่าจำไม่ได้
ยอดขุนศึก ครับ
มราชภัฏ
ใช่ครับก็พากันแพ้พากันชนะมาแล้วก็ มา อือะไรครับ
ไม่เป็นไรเอาที่จำได้
ไอ้ค่ายเชฟบุญธรรมครับ
เชฟบุญธรรมเหรอ
เชฟบุญธรรม126
จำไม่ได้ อ๋อไม่เป็นไรเอาที่จำได้นะครับแต่ว่าช่วงหลังนี่ฟอร์มดีขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง
ครับครับครับ ก็
ก็เนี่ยแพ้เสียไม่ติดแล้วมาปลดล็อกไฟนี่ปะ
มี ใช่ครับใช่ครับ
เนี่ยปลดล็อกไฟเพชรแปดริ้วนี่แหละ
ใช่ครับผม
อ๋อเราแจ้งเกิดได้แล้ว
ครับครับผม
เป็นทำไมมีกำลังใจขึ้นมาไหม
ก็มีครับมีมาซ้อมที่นี่ด้วยครับ
เหรอเป็นไงมาซ้อมที่นี่เรื่องการฟิตซ้อมเป็นไงบ้าง
ครับครับผม ก็ดีครับซ้อมดีครับผม
ต่างจากที่พีเคไงบ้าง
ก็ ต่างเยอะอยู่ครับ
ต่างยังไงเรื่องอะไร
ก็เรื่องเวทเรื่องกำลัง
เหรอ
ครับต่อยแต่ก่อนพี่ตู่อยู่ก็เช็คร่างกายตลอด
อ๋อเรามาอยู่ตอนก่อนพี่ตู่เสีย
ครับ ใช่ครับใช่ครับก็มา
นานไหม ไม่นานเท่าไหร่เนาะ
ได้2 เดือนครับครับผม
พี่ตู่สอนอะไรเราบ้างให้อะไรเราบ้าง
ก็เทคนิคเยอะครับ <chuckles> ได้มวยหมัดเทคนิคมวยหมัดครับ
อ๋อ
ใช่
มีรายการละมียัง
ก็มีวันที่15ครับ
15 กรกฎาคมที่กาญจนบุรี
ครับผม ใช่ครับ
เจอใครฮะ
นาบินครับ
โอ้
พี่สูงอะไร
<laughs> 160ครับ
160พอดีนะ
ครับ
ไอ้นั่น185โอ้ยอย่างนี้เหรอ
<laughs> ครับ
อ่ะ
สูงสุดในชีวิตเคยเจอใครที่ไม่ใช่นาบินนะ
สูงสุดแล้วครับก็ น่าจะ ชัยมงคล
ชัยมงคลก็เอาทะเลปะ
ชัยมงคล
ใช่ครับ
จิตเมืองนนท์
เจเมืองนนท์ตอนนี้ครับ
อ๋อเป็นไงบ้าง
ก็ เดียวกันกับชัยมงคลปออ่าวทะเลครับ
แต่ความเดียวกันนะพี่นะ
ใช่ครับ
อันนั้นสูงเท่าไหร่
น่าจะ70 กว่า
175
ครับ
น่าจะ 7 กว่า
ประมาณ 175
อันนี้85เคยเห็นนาบิลต่อยไหมช่วงหลัง
แล้วก็ ยังครับ
เราไปดูเทป
ครับแล้วก็มี ยอดขุนศึกเอ้ยไม่ใช่ยอดขุนทัพ
อ๋อเป็นไง
ก็ยาวแต่ไม่เท่านาบิลแน่นอน
ครับก็ยาว ไม่เท่าใช่ไหมครับ
แต่ยอดขุนทัพน่าจะสูงกว่าชัยมงคล
<laughs> ครับครับผม
เออยอดขุนทัพจะสูงกว่า
สูงกว่าสูงกว่าสูงกว่า
อ่า
ครับ
เออแต่เราไม่เคยเห็นนาบิลต่อยปะ ไม่เคยเหรอไม่เคยดูอะไรเหรอ
ยังครับ ก็ดูอยู่ครับดู
เป็นไงบ้างเขายังไง
สูงเข่า
เข่าเสียบทะลุอก
เป็นไง
<laughs> ใช่ครับเข่ายาวครับ
โอ้ ต้องต่อยยังไงเนี่ยทรงเนี้ย ขาเหรอ
ก็น่าจะเตะขาเหมือนเดิม
เน้นขาเนาะ
ครับเน้นท้องเลยครับ
โอ้
เพราะว่าต่อยหน้าน่าจะไม่ถึง
เหรอ
<laughs> ยอมรับกันตรงๆเลย
มันจะชกยากไหมแบบนี้มันจะชกยากไหมอ่ะ
<laughs> ครับ
ต้องกระโดดต่อยอ่ะ
ครับ
มัน
ก็ต้อง
ต้องลองดูเนาะ
ครับเกมน่าจะยากอยู่
เป็นความท้าทายในชีวิต
ใช่
ใช่ครับใช่ครับ
ครั้งหนึ่งเลยนะพี่เนาะ
โอ้ 160กับ 185
ใช่ครับ ครับ ครับผม
เออ
25 เซน
25 เซนแล้วน้ำหนักเท่ากัน
ครับ
ร้อยเท่าไหร่
125
เยอะไปไหมอ่ะเวทเนี้ย
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับผม
อ๋อ
ปกติ22 23พี่ชกได้ไม่ใช่เหรอ
ไฟเมื่อกี้ยกชก123
ต่ำสุดเท่าไหร่ทำได้ไหร่
ก็น่าจะ123แล้วมั้ง
23 25ก็สบายๆ
ครับ ครับ
เออไปปล่อยกิโลฮะ
ปล่อยๆตอนนี้60ครึ่งครับ
อ๋อ
60ครึ่ง
ลดประมาณกี่โลเนี่ย4โล 3 โลประมาณนี้นะ
ประมาณ 4 โลประมาณนี้ ครับ
อ๋อพี่ชัยเคยเป็นแชมป์อะไรไหมก่อนหน้านี้
ไม่เคยครับมีไปชิงกับยอดขุนศึกกับปืนกล
ไม่เคยชิงเลยเหรอ
ครับ
ชิงอะไรปืนกลอะไร
ปืนกลราชดำเนินครับ
ลาดเนิน 118
ใช่ครับ
แล้วกับยอดขุนศึกอะ
ไม่ได้ 126ครับ
ของอะไร
ของไอ
บูอารี้น่า
ไม่ครับอยู่อตก.นะครับ
อ๋อเวทีจิตรเมืองนนท์
ครับใช่ครับใช่
ก็แพ้หมดเลยโอ้วาสนาแชมป์ไม่มีเลย
แพ้ครับ <chuckles> ครับผม
เคยได้ค่าตัวสูงสุดเท่าไหร่
ก็120,000ครับ
ไฟไหนครับ
ก็ก่อนโควิดนะครับผมครับก็ได้ 120,000 มา
อ๋อแต่ว่าโหพิชิตชัยนี่เจอของหนักๆมาทั้งนั้นนะเจอแบบพระจันทร์ฉายอย่างงี้ก็ต่อยมาแล้วอ่ะใช่ป่ะ
ครับ ต่อยแล้วครับต่อยก่อนมาอยู่ด้วยกัน
เจอ
ครับ
จอมโหดเคยต่อยไหม
เคยครั้งหนึ่งครับ
ที่ลุมพินีไหม
ใช่ครับ
เจอแบบมาหมดแล้วของแข็งๆแล้วใครอีกพวกปืนกล
<chuckles> ปืนกล
เจอใครอีกกุมารดอยปะ
ครับ
โอ้โหเรียกว่า
เก่งกล้า
เบอร์ต้นเก่งกล้า
เก่งกาจเก่งกล้าครับ
แต่ว่าคือว่าผ่านร้อนผ่านหนาวมาหมดละ
ครับผม
อายุเท่าไหร่ปีนี้
26
26จะเข้า 27
มันเป็นช่วงท้ายของเราหรือยัง คิดป่ะ
ก็น่าจะครับ
ใช่ไหม
ครับเพราะว่า
มัน
ก็เริ่มอายุเยอะไปแล้ว
อ๋อ
แล้วก็เราลงทุนด้วย
อ๋อ
ร่างกายเป็นไงบ้างพี่ตอนนี้
ก็ดีอยู่ครับ ครับดี
พี่ว่าดีนะดูก็เนื
ครับ
แต่ว่ามันก็ได้พักแต่มันก็ไม่ต่อเนื่องป่ะเพราะว่า
้อตัวดีนะ
ใช่ครับ
โควิดมันก็มาได้ชกบ้างไม่ได้ชกบ้าง
ใช่ครับ มันมีเว้นครับก็
อืม
ตอนก่อนตอนชกกับเพชรแปดริ้วก็ร่างกายดีแล้วก็ไปพัก ครับพักโควิดอีกแล้วก็กลับมาซ้อมอีกมัน
มันมี
ไม่ต่อเนื่อง
มันมี
พี่รู้ด้วยว่าจะต่อยกับนาบิลตั้งแต่วันไหนเนี่ยรู้มากี่วันละ
ก็ตั้งแต่ วันที่20มั้งครับ
อ่า
20เดือนเมื่อกี้
แล้วเข้าค่ายมากี่วันละ
ก็เข้ามาเลยครับเข้ามาเลยนะครับตั้งแต่
รอบเนี้ย พอรู้20ก็เข้ามาเลย
ครับ
เคี่ยวๆได้ประมาณกี่สัปดาห์แล้วเนี่ย
2ครับ2หรือครับ 3 3 เนี่ยครับ
สอง ก็ยังเหลืออีกสัปดาห์ สามยังเหลือสัปดาห์หน้าอีก1 สัปดาห์นะ
ครับผม
แล้วก็ทำหนัก
ครับ ใช่ครับ
ยังไงดีล่อขาก่อนเลยไหม
<laughs> น่าจะอย่างนั้นแหละครับผมเพราะว่าไม่มีครับ
เออ เออ
<laughs> สูง
พี่เคยต่อยสายเพชรยินดีไหม
สายเพชรยินดีไม่เคยนะครับ
นี่ครั้งแรกในชีวิตเลย
ใช่ครับ
อืมก็คู่ชกเยอะอะเวทเนี้ย
ครับ
สายเนี้ยพวกต่อยใครพวกเกียรติศักดิ์ศรีเกียรติหมู่เก้าอะไรต่อแล้ว
เออ
เออคู่ชกเพียบเนาะพี่
ตอนอยู่หน้าทรงเคยต่อยกับขุนศึกอพิมลศรีไหม
ขุนศึกอวิมลศรี
ขาวๆคนละเวทกันเลยเนาะ
ไม่เคยครับ ครับไม่
อืม
เคยต่อย
แต่เคยเห็นเขาอยู่ใช่ไหม
ครับเคย
เนี่ยเขาสอนให้นาบิล
อ๋อครับ
อ่าอ่าอ่า
อืมฝากอะไรถึงนาบิลหน่อยไหม
ครับก็เจอกันวันชกครับผม
อ่าพยายาม
ครับ
เออ
ย่อลงมาหน่อยจะ
<laughs> ครับอย่าให้สูงเกิน
ได้สนุก
ฝากอะไรถึงแฟนแฟนมวยหน่อยครับพี่ชัย
<laughs> เดี๋ยวต่อยไม่โดน ครับไฟต์นี้ผมก็จะทำให้เต็มที่ครับผมเอาชัยชนะกลับ สารคามครับผม
เออถามเรื่องพี่ตู่หน่อยเราเคยฝันถึงพี่ตู่บ้างไหมก่อนหลังจากเนี้ย
ไม่เคยนะครับ
ไม่เคยเนาะ
ครับมาอยู่นี่ไม่เคย
ถูกหวยกับเขามั้งเนี่ย
ยังเลยครับไม่ทันครับ
ยังเหรอ อ๋อ
ครับไม่ทัน
ถ้าได้หวยบอกพี่บ้างนะ
<laughs> ครับผม
โอเค
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับครับ